สวัสดีครับอิสานพัฒนาชาแนลครับช่างแป๊กครับมาดูคลิปตัดผมหญิงกันต่อเนื่องจากคลิปแรกครับอันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ อันนี้ตัดข้างๆนะครับก็ดึงมา ข้างหูนะครับ ตัดมาตัดตรงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับตัดตรงครับตัดตรงเฉียงลงไป นี่เฉียงมาอย่างนี้นะฮะ ข้างบนก็ตัดดึงลงมา สไลด์ลงไปข้างหน้าครับตัดเฉียงสไลด์ลงข้างหน้า แต่ก็จะมืดนิดนึงครับย้อนแสง <coughs> เรามาดูดีๆฝั่งที่ไม่ย้อนแสงครับ ให้แบ่งเป็นช่อแรกก่อนนะครับ แล้วก็หวีดึงลงมาครับ ตัด เฉียง ให้มันเป็นสไลด์ ตัดตรงซะก่อนนะครับ ตัดแบบรูปแบบตรงแต่ว่าสไลด์นะครับ สไลด์ลงไปที่คางครับ ช่อที่สองก็แบ่งลงมาจากกลางหัวลงมา แล้วก็ตัดตามแนว ตัดตามแนวเหมือนเดิม เหมือนที่ช่อแรกตัดไว้ ก็จะให้มันเลยลงมานิดนึงใช่ไหมช่อที่สองให้มันยาวกว่าช่อแรกนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
ครับให้มันยาวกว่านิดนึง ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ ทีนี้ก็เราจะมา เช็คข้างหน้าว่า ข้างหน้านี้จะ ยาวเท่ากันไหม ถ้ายาวไม่เท่ากันแล้วก็มือ หนีบลงมาอย่างนี้ครับแล้วก็ตัด หนีบลงมาแล้วก็ตัด ก็คงจะพอดีสักสองครั้ง สองสามครั้งก็อาจจะ ตรงกันแล้วโอเค ก็แบ่งกลับคืน ข้างบนนี้ก็ ยังไงครับช่าง ข้างบนนี้จับยกขึ้น
ค่ะ
ตัดสไลด์ปลายนิดหน่อย จับยกจากกลางหัวมานะเป็นช่อ สไลด์แบบ สไลด์ปลายนิดหน่อยครับ เพื่อไม่ให้ ฝั่งซ้ายยาวฝั่งขวายาว มันจะ หวีไปทางซ้ายทางขวาก็จะ ลงมาจะเท่ากันหมดทั้งซ้ายทั้งขวา จะแสกไหนก็ได้ครับจะเท่ากันหมด จะไม่มีฝั่งไหนยาวฝั่งไหนสั้น เวลา ซอยบางก็จะซอยง่าย
เรามาดูวิธีสับบางค่ะ สำหรับช่างใหม่
วิดีโอต่อไปก็มาดูวิธีสับบางนะครับ แต่วิดีโอนี้จะจบแค่นี้ก่อนนะครับ3 นาทีหรือ4 นาที
พอแล้วนะ
เดี๋ยวจะ ได้อยู่นะครับได้อยู่ประมาณสักเอาประมาณสัก5 นาที6 นาทีแล้วกัน8 นาทีเลยนะครับเอาอย่างนี้8 นาทีเสร็จพอดี วิธีสับบางนะครับจับเป็นช่อขึ้นมาครับ จับเป็นช่อขึ้นมาจับช่อรีดขึ้นมาแล้วก็สับชึบชึบ2 ครั้งนะครับ อย่าเกิน2 ครั้ง แล้วก็ ข้างหลังก็จับเป็นช่อขึ้นมาแล้วก็ยกเท่าไหร่นะกี่องศาได้นี่ช่าง
ก็คิดไป
ยก90หรือ80 90แล้วก็สับบาง สับบาง2 ทีครับสับ2 ทีอย่าเกิน2 ทีหรือช่างที่เก่งแล้วก็อาจจะสับ2-3 ทีก็ได้ครับถ้ามันหนาแล้วแต่ดุลพินิจของช่างครับ แต่ผมว่ามัน จะบางมากถ้าสับเกิน2ก็ดูเอาเองครับว่ามันหนาเท่ากันหรือมันบางเท่ากันหรือมันจะสไลด์ออกมาปลายสวยไหม ถ้ามันหนากว่าก็ สับดึงสับขึ้นมาอีกก็ได้ครับ ดึงเป็นช่อสับบ้าง อันนี้ก็ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูตอนใดอีกทีนึงนะครับจบคลิปไว้ก่อนนะครับดูวิดีโอที่3ครับ